สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม พบกับผมเช่นเคยครับผมบ่าวแว้นะครับเนาะ ก่อนอื่นกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ว่าจะอยู่ทั้งกรุงเทพกรุงไทย ว่าจะอยู่ ในประเทศต่างประเทศครับผม วันนี้มาไฮมาหน้าครับ มาเลาะเบิ่งเขาเบิ่ง หน้าครับ จะได้เกี่ยวบ่เขา ครับเขา ข้าวหอมมะลิ ร้อยห้า หนึ่งศูนย์ห้าครับผม นี่ครับ เขาก็งามอยู่ครับพ่นยาแล้วครับนี่ พ่นยาขาหยาแล้วใส่ปุ๋ยแล้วนะครับเนาะ ก็จะได้อยู่ประมาณนี้ น้ำก็มีอยู่ครับในหน้า หลายเติบอยู่ครับน้ำ น่าจะเพียงพอให้เขาออกร่วงแต่ว่า ย่านตั้งแต่เขามา ฝนมาตอนที่ เขาออกตั้งทองออกห่วงพอดีครับเนาะ ใส่เกสรมัน ย่านในช่วงนั้นแหละครับ น้ำก็ไหลอยู่ครับพี่น้องในให้หน้า น้ำเต็มหมดแล้วครับ ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับเนาะ อัปเดตพี่น้องได้เบิ้งครับบริทายพี่น้องได้เบิ้ง หลายคลิปแล้วครับตั้งแต่ วานเขาตั้งแต่ใส่ปุ๋ยนะครับเนาะ คันแท่หน้ามันก็สูงแน่ มองเบิ้งเขาเขายังเตี้ยกับบ่เตี้ยครับ หก คัก นี่คันแท่หน้าหก งามครับพูนต้นผักกระเดาพูนล่ะ บนหน้าหลอกพาพี่น้องยามเบิ้งเขาจะงามบ่งามนะครับเนาะ ทั้งใดน้ำท่วมก็ ขอ เป็นกำลังใจให้พี่น้อง ทางภาคเหนือครับเด้อภาคอีสานที่น้ำท่วมนะครับเนาะ นกพี่น้องนก เป็นกำลังใจพี่น้อง น้ำท่วมนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กัน อ่าส่วนฝั่งไหนเพิ่นแรง ก็เป็นกำลังใจให้ครับผม เดี๋ยวคิดว่าเมื่อใดมือหนึงก็ต้องตกแล้วครับ แล้วก็น้ำท่วมเมื่อใดมือหนึงก็ต้องแห้งนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กันครับผม ส่วน หน้าบ่าวแหวอยู่อำเภอสุรินทร์เอ่ออยู่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็สิพอได้กินอยู่แล้ววะครับพี่น้อง นะครับเนาะถือว่า ใช้ได้อยู่ครับเสียงปลาสวบกุ๊กกับกุ๊กกับอยู่ครับผม นี่ครับหน้า สวยงามอยู่ครับ ถือว่า งามระดับหนึ่งแล้วครับเขานะครับมาสูงแล้วล่ะครับเขา จะย่างไปเบิ้ง บอลไหนหน้าหลอกนะครับเนาะ สีงามบ่เขาเพราะว่าหน้าหลอกปกติมันบ่ค่อยงามนะครับ บ่ค่อยงามจากเถื่อนะครับเนาะ ฝั่งนี้สูงบ่มีน้ำนี่ครับพุ่นไหนสูงนี่บ่มีน้ำ นะครับเนาะ ฝั่งนี้โคกเนี่ย ขนาดเอาคอนเทน่าออกแล้ว ว่าให้น้ำไหลลงมา ก็บ่หอดปานใดครับผม ห่อตะบนในตำๆนะครับเนาะ ไอ้ไปหน่อยไปเบิ้ง ลุยปลาหญ้าไป ใส่บูทมาอยู่ครับ เอามาใส่บูทมาเนี่ยโอ้ เรียบร้อยเลย ฮึบ นี่ครับอันนี้หน้าหลอกเด้อครับเด้อ พูดแปลงหนึ่งแปลงพุ่นในหญ้าหลาย ครับเนาะแปลงพุ่นในหญ้าหลาย เราไปเบิ้งฟังนี่ก่อน ว่ามีหญ้าบ่ ตัวน้ำหลายอยู่ครับ เดี๋ยวลงลงลุยปลาเขาไปเลย นี่ฟังนี่บ่มีบ่มีน้ำครับนี่ เดี๋ยวเบิ้งหน้าหลอกก่อนพี่น้อง นี่ครับแปลงนี้หน้าหลอก นี่ครับหลอก นี่มีน้ำอยู่ครับน้ำขังก็ถือว่าเขา ก็มีความเขียว หนาอยู่ครับ ใช้ได้อยู่นะครับเนาะ นี่ครับอันนี้หลอกแปลงหนึ่ง ต้นสนุก็พ่นย้ายแล้วก็เรียบร้อยหมดแล้วครับ นี่เป็นหน้าโขก หนุนสูงครับผม เพิ่นว่าหญ้ามันหลายแต่ปีนี้หญ้าบ่ซ้ำมีหรอกครับ เขาก็ถือว่า คันน้ำมาอีกก็สิได้เกี่ยวคือเอาละครับ นี่ครับแห้งถามว่าแห้งบ่บ่แห้งครับซุ่มอยู่ ครับเนาะซุ่มอยู่ สูงอยู่ แต่ยังกลับไปทางเก่าพี่น้อง <coughs> ย่อนแสงเลยเด้อครับเด้อถ่ายพี่น้องเบิ่งย่ำมือแรง ส่วนฟังพุ่นกะ ไอ้ นี่ว่าจงมันแรงมันจะตาย ครับเนาะจงมันแรง แต่ว่า <coughs> ฝั่งนี้มันสูงครับมัน เป็นปกติทุกปีแหละครับ ครับเนาะปกติทุกปี มันนี่เป็นแถวนี่เป็นกันแท่หน้าเก่าครับผมมากันแท่หน้าออก ให้เป็นแปลงเดียวเลยครับ ปกติแท่หน้าอยู่ซื่อนี่ ผมมาเป็นเป็นอันเดียว แต่ว่าที่พี่ปีหน้าสิเอาออกแถวยาวนี่สิเหลือไว้ อย่างละเครื่องเฮ็ดยาวเครื่องหนึ่งบ่สันดิ รอเบิ่งครับปีหน้านะครับเนาะ ปีนี้เฮาลองเบิ่งก่อน เพราะว่า เฮ็ดหน้า ก็คือการเสี่ยงดวงครับ ปีใดฝนดี ก็ได้เข้าปีใดฝนบ่ดี แล้ง เขาก็ตาย นะครับเนาะ นี่ผมใส่ปุ๋ยแล้ว หน้า สิบเอ็ดสิบสองไร่ ใส่ปุ๋ย หาหกถุงหาถุง หาถุงครับผม ยูเรีย ยูเรียถุงหนึ่ง อ่าแล้วก็จะเป็น สิบห้าหายี่สิบ สี่ถุงผสมกัน กับยูเรียนะครับเนาะ มาหว่านครับผม มาหว่าน เขาก็ ประมาณนี้แหละครับ ครับเนาะโอ้ทุลักทุเลครับทายพี่น้องเลยเบิ่ง ชนกับว่าโอ้ ทางพี่แรงมีฝน มีน้ำ แต่ว่าทางผม กะ แรงเป็นบางพื้นที่นะครับเนาะบางพื้นที่เพิ่นก็มีน้ำ ที่กันล่ะครับ นี่ครับ ผมเห็นว่าบางคนก็ว่าถามผมว่า ถ่ายแต่บนงามๆเขียวแท้ มันก็ซ้ำกันเบิดครับ มาครับซ้ำกันเบิด เขาอะครับ ลงไปเดี๋ยวสูงสูงอยู่ครับสูงเกือบถึงหัวหมดแล้วครับเขา งามอยู่ครับ อย่าลืมครับเด้อเขาเบิ่งแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม กดคอมเมนต์สั่งสรรค์ให้ช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel นำเด้ครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการถ่ายคลิป ที่เก่าแล้วครับ ถ่ายคลิป ให้พี่น้องได้เบิ่ง คิดฮอดทงไห้ทงหน้า ไปเฮ็ดงานก็ต้องคิดฮอดทงไห้ทงหน้าให้เก่าครับ มื้อใดบ่ได้มาซองบ่ได้มาเบิ่งก็ยังกินข้าวบ่ได้กินน้ำพี่น้องเอ้ย <coughs> พี่ตัวก็ยังกินข้าวบ่ได้กินน้ำอยู่นะครับ เขียวปัดเลยเขา โอ้เนี่ยเราพี่น้องถ่ายบรรยากาศพี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ ตรงหน้า ฟังพูนเพิ่นก็ เอ่อฟานปุ๋ยเบิดแล้ว ผมแบกปุ๋ยมาแต่ฟังพูนบ่เห็นพี่น้องพุ่น พูนแล้วพุ่นซุ่มพี่น้องเบิ่งก่อน พูนพุ่นนะครับ พูนครับบ้านหลังน้อยๆพุ่นละพุ่น เป็นกิโลครับ พุ่นน่ะที่บนรถวิ่งไม้พุ่นน่ะเห็นป่ะครับพุ่น ถ้าพุ่นละพุ่น พุ่นนะครับเมื่อก่อนเพีย แบกปุ๋ยมาไม่ใกล้ๆได้พี่น้อง มันมีทางเขา แต่ก็ต้องเฮ็ดครับลูกชาวนาก็ต้องสู้นะครับเนาะ อดบ่ได้ ครับผม บ่เฮ็ด เป็นสิว่าเฮาขี้คร้านนะครับเนาะเฮาก็ เฮ็ดตามที่เฮาเฮ็ดไหวกำลังไหวเนาะครับเนาะ เมื่อยพี่น้องย่างมา เมื่อยยังลุยปลาหญ้าบ่ได้ตัดคันเทียนา หญ้าก็งามโพโลหญ้า แต่ว่าหญ้าในไหนาบ่บ่บ่มีดอกครับ ครับเนาะ พุ่นฟังพุ่นก็งามพุ่น ไปพูนไปหอดพุ่นต้นตาดขึ้นไป ทางพุ่น อย่าลืมนะครับเด้อ บอกเบิ่งแล้วฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม คือเก่าแล้วครับ ทางไหนน้ำท่วมก็ผมขอเป็นกำลังแรงใจให้สู้ต่อไปครับผม บ่แน่มือหนึงอาจจะเป็นเฮ้าก็ได้ นะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับผม สู้ต่อไปครับผม ซอยกันไปครับผม อันใดซอยกันใดก็ซอยกันเนาะครับเนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ